สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาท่านผู้ชมเราจะได้อะไรกันท่านผู้ชมมาดิ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผมเฮ้ยท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศนี่ปะ เออว่ะ เออว่ะเรามาดู map กันท่านผู้ชม map เออท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะบอกอันนี้มันมีให้สุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูด <laughs> เออว่ะเรามาดู map ก่อนนะท่านผู้ชมนะ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมสักหน่อย รู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรเนี่ยอะไรอะไร เฮ้ยอะไรวะบั๊กอะไรวะปลิวเมื่อกี้นี่ โอเคนะครับผมก็รับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ถึงเก้าไลค์ได้ไหมครับผมนะเดี๋ยวผมจะพามาดู map ใหม่ไว้ผมจะ spawn อะไรดีวะ เฮ้ยเมื่อกี้มัน bug ได้ไงอะท่านผู้ชม bug อีกปะเฮ้ย เฮ้ยอะไรอินวิกตัสมัน bug อะไรวะเอ้าดูดิเอ้าอยู่เฉยมันโยกอะ เฮ้ยอะไรวะเออว่ะ bug เฉยเลยเฮ้ยเรามาดู map หน้าหนาวกันท่านผู้ชมต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ เฮ้ยท่านผู้ชมอันนี้ตู้เซฟอะไร คืออะไรอะ ฮะ เฮ้ยท่านผู้ชมมันคือตู้เซฟอะไรอะ กดอะไรได้ปะไม่ได้ใช่ปะ เฮ้ยมันคืออะไรวะ ไอ้ตู้เซฟอะไรวะอันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้ถ้าถ้าเรายิงมันมันจะได้ได้อะไรปะมันจะพังปะวะ อุ้ยไม่พังหนาแน่นด้วยมันคือตู้เซฟอะไรอ่ะ ไม่รู้ช่างมันนี่เรามาดูแบบหน้าหนาวกันนะครับผมนะท่านผู้ชม แต่บรรยากาศแถวบ้านผมก็ร้อนนะ หนาวตอนเช้ากับตอนเย็นตอนกลางวันแบบร้อนเลยนะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้เห็นบรรยากาศในเกมก็เย็นฉ่ำเหลือเกินก็หนาว เออเรามาพูดคุยดูแบบใหม่กันนะครับผมมันก็ไม่ใหม่หรอก <laughs> มันแค่เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ เป็นแบบฤดูหนาวเฮ้ยท่านผู้ชมโหทั้งโดรนทั้ง เครื่องบินรบ เขามาทำสงครามอะไรกันวะเนี่ยฮะช่วงเนี้ย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชมผมแค่ยังมาดูแมปใหม่เฉยๆเว้ย เผื่อท่านผู้ชมบางคนอาจจะไม่รู้นะว่ามันอัพมาใหม่มาเป็นแบบ หิมะตกอะไรประมาณนั้นเฮ้ยใจเย็นใจเย็น กูมาชมแมปเฉยๆใจเย็นๆเพื่อน ใส่กันเลยเหรอ เออท่านผู้ชมแล้วมันมีกิจกรรมนี่เว้ย Spin to Win นี่คืออะไรไม่รู้นะมันให้สุ่มฟรีเว้ยเอ้า โดนไปแล้ว มันให้สุ่มฟรีนะท่านผู้ชมเราจะได้ของในเนี้ย เออมาเดี๋ยวผมจะพาไปสุ่มกันนะครับผมนะโอเคไปกับฐานดีกว่าก่อน จะแตกแล้วเนี่ย นี่นะท่านผู้ชมเรากดมาตรงที่ เอฟ สิบหก เว้ยมันจะมีให้เราสุ่มนะจะมีเงิน ห้าหมื่น สองแสนห้า ห้าแสน อะไรเงิน หนึ่ง เอ็ม เออ แล้วก็ skin อะไรนี่ skin ของ เอฟ สิบหก นะ ก็คือลวดลายแบบเนี้ยเออแล้วก็มีเพชรมีอะไรด้วยเนี่ยเรากดตรงเครื่องหมายสงสัยเนี่ยเออมันก็จะบอกว่าแต่ละอย่างได้กี่เปอร์เซ็นต์มีโอกาสได้กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันสุ่ม ได้ทุกวันหรือเปล่าวะ มาเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันเลยหรือเปล่าว่าเราจะได้อะไรท่านผู้ชมนะ โอเค มาถ้าถ้าท่านผู้ชมไปสุ่มนะก็สามารถคอมเมนต์ได้ว่าตัวเองได้อะไรนะครับผมบางคนอาจจะโชคดีกับผมก็ได้ แต่ผมยังไม่รู้ไงว่าจะได้อะไรมาเดี๋ยวผมจะไปสุ่มกันเลยนะครับผมกด free spin ไปเลยนะ มาท่านผู้ชมเราจะได้อะไรกันท่านผู้ชมมาดิ ได้อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเพชรร้อย เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่ห้าหมื่น เวรกรรมได้เงินห้าหมื่นโอเคก็กดรับไปนะก็ถือว่าเยอะนะ ถ้าจะกด spin อีกก็ เก้าเก้า Robux นะแต่ถ้าจะมากดอีกก็ สี่ชั่วโมงท่านผู้ชมวะ เออสี่ชั่วโมงจะกดได้รอบหนึ่งวะเออว่าดีมีกิจกรรมแบบนี้นะ เออแล้วก็มีแบบเป็นเมืองหิมะนะท่านผู้ชมเออก็ดีไปมีของสุ่มฟรีด้วยนะเผื่อใครโชคดีไงได้แบบได้เพชรร้อยเงี้ยเออเฮ้ยได้ skin เงี้ยมีมันมีโอกาสได้สองเปอร์เซ็นต์ skin เนี่ยโอ้ผมได้เมื่อกี้ผมได้กากสุดเลยมีโอกาสได้หกสิบเปอร์เซ็นต์เหรอทำไมไม่เป็นเพชรว่าเพชรสักห้าอันก็ยังดีนะ แล้วก็อะไรเพชรร้อยมีโอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอโอ้โหน้อยมากเลยแล้วก็ เอฟ สิบหก มีโอกาสได้เท่าไหร่ สองเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่า เอฟ สิบหก ผมผมมีแล้วนะผมก็เลยไม่ได้หรือเปล่า ใช่ไหมวะถ้าเกิดว่าเราสุ่มโดนของที่เรามีเหรอทำไงวะเอออันนี้ช่างมันเถอะ น่าจะไม่ได้หรอกโอเคก็มาสุ่มก็ได้นะท่านผู้ชมนะถ้าใครได้เพชรก็โชคดีนะก็ เพชรร้อยโอ้โหโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ โอเคนะวันนี้สั้นๆนะโอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเออกิจกรรมใหม่มันมาตอนไหนวันนี้ผมเพิ่งรู้นะนี่ มาเปิดเกมดูกับเป็นเมืองหิมะตกนะก็สวยงามกันเลยทีเดียวโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย